สวัสดีครับ ผมนายสิราวิชญ์ วิสุทธิวัฒน์เลขประจำตัว 1560203588 ครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องสรุปบท Marketing MK 212 นะครับ Marketing แบ่งเป็น2ประเภทนะครับ Marketing Concept กับ 4P Marketing แล้วก็ Marketing Concept จะแบ่งออกเป็น 5 ประเภท ก็คือ 1 Production 2 นะครับ Product 3 เป็น Selling Promotion 4 Marketing Concept 5 เป็น Social Marketing Concept ครับ ส่วน 4P Marketing จะแบ่งออกเป็น 4P หรือง่ายๆก็คือ 4P นะครับ ก็มี Product 2 คือ Price 3 Place 4 คือ Promotion แล้วเราอธิบายกันนะครับ Production ก็คือเน้นที่การผลิต ขายถูก ขายกำไร ขายได้กำไรครับ ขายถูก Product เน้นที่ผลิตภัณฑ์ ส่วน Selling นี่เน้นการขายเป็นหลัก 4 Marketing Concept ก็คือเริ่มศึกษาความต้องการของลูกค้าครับ ส่วน 5 Social คือการศึกษาลูกค้าแล้ว ของสังคมครับ ต้องคำนึงถึงสังคม และส่วน 4P Marketing 1 คือ Product นี่คือจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะครับ มีสินค้าอุปโภค และสินค้าอุตสาหกรรม ส่วน Price ราคาจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทเหมือนกันครับ คือภายในและภายนอก ส่วน Place คือช่องทางการจัดจำหน่าย การนำสินค้าสู่ลูกค้า โปรโมชั่นก็เหมือนกับเป็นการจัดกิจกรรมต่างๆให้ลูกค้านะครับ ให้ลูกค้าได้มีเกี่ยวกับความดึงดูดสนใจที่จะมาซื้อสินค้าเนี่ยครับ โปรโมชั่นต่างๆครับ จะแบ่งออกเป็น 3 อย่างคือกลยุทธ์การดึง กลยุทธ์หลัก และกลยุทธ์ผสมครับ ครับ ขอบคุณมากครับ